แต่ภาพรวมทหารพม่ายังอยู่ได้ดียาก นี่เชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนไปแล้วนะครับว่ายาก ที่จะไปดำเนินการกับพม่าในขณะที่เชิงสังเคราะห์เช่นกันสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะโจไบเดนมาปุ๊บใช้หลักการแบ่งแยกและปกครองในตะวันออกกลางทันที ก่อนหน้านี้โจไบเดนบอกว่าจะเข้าทำการแทรกแซงกิจการภายในและกดดันรัฐบาลของ ทหาร มินอองไลน์แต่ปรากฏว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถทำอะไร กับทหารของพม่าที่ยึดอำนาจในประเทศพม่าได้เลย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็เป็น ประเด็นการต่างประเทศมาเริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์กัน จีนนะครับทำการรับรองวัคซีนต้านโควิด -19 ตัวที่2นะครับจากบริษัทชิโนแวคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับหน่วยงานควบคุมยาของจีน ได้ให้การรับรองนะครับเป็นกรณีพิเศษสำหรับวัคซีนโควิด -19 ตัวที่ 2 ชื่อว่าโคโรนาแวค ของบริษัทชิโนแวคบริษัทยา นะครับซึ่งก็ทำการรับรองเป็นที่เรียบร้อย นะครับซึ่งเป็นตัวที่ 2 แล้วสำหรับจีน ในขณะที่ คนเปรูตอนนี้ก็จัดว่าระทมเลยทีเดียวฮะเข้าคิวริมถนน ทีละ 2-3 วันเพื่อซื้อออกซิเจนนะครับสักถัง ไปต่ออายุญาติที่ป่วยเป็นโควิด -19 นะครับในประเทศเปรู นะครับปรากฏว่ามีผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ต้องสู้ การรักษา เรื่องของลมหายใจให้ต่อไปให้ได้บนเตียงที่นอนที่บ้าน ลูกหลานญาติพี่น้องต้องระทม ลำบาก ตากน้ำค้างบริเวณถนนบางครั้งก็มาราธอนหลายวันหลายคืนเพื่อต่อคิวเอาถังออกซิเจน <coughs> จะได้ใช้ชีวิตต่อ นะครับเพื่อช่วยบุคคลที่ตนเองรักภายในวิกฤตโควิด -19 นะครับระบาดในระลอกที่ 2 หนทางเดินบริเวณถนนยามดึกฮะก็เป็นเสาไฟฟ้า ข้างเคียงถูกห้อมไปด้วยอากาศที่หนาวเหน็บ นะครับพวกเขานอนห่มผ้าห่มบนพื้นและก็ไม่น้อย นะครับก็ใช้กระดาษกล่องช่วยกันน้ำค้างบางรายดีหน่อยก็มีเต็นท์กลางให้นอนพักผ่อน ทุกคนรอคิวเพื่อขยับไปยังประตูโรงงานของออกซิเจนเล็กๆนะครับแห่งหนึ่งในนครเอล กายเยาทาง ชาย ทะเล ชานกรุง ลิมา เมืองหลวงของเปรูซึ่งใครไม่เป็นก็ไม่รู้นะครับซึ่งตอนนี้ก็จัดว่าหนักสำหรับเปรู ในขณะที่เอสตราเซเนกานะครับก็ส่งมอบวัคซีนโควิด -19 ถึง EU นะครับหลังประสบปัญหาความล่าช้า นะครับ ท้ายที่สุดแล้ววัคซีนโควิด -19 นะครับสายพันธุ์ใหม่ของเอสตราเซเนกาก็กำลังจะเดินทางถึงบรรดาประเทศต่างๆในสหภาพยุโรปในขณะที่ กลุ่ม นะครับพยายามเร่งรีบโครงการฉีดวัคซีนให้แก่พลเรือนนะครับหวังทิ้งช่วงเวลาแห่งวิกฤตไว้อยู่เบื้องหลังตอนสรุปก็คือส่งกันแล้วนะครับวัคซีนเอสตราเซเนกาก็ปรากฏว่า มีประสิทธิภาพน้อยลงกับโควิดตัวกลายพันธุ์ในแอฟริกาใต้นะชักวุ่นแล้ว เอสตราเซเนกาบริษัทผู้ผลิต สัญชาติ ของสหราชอาณาจักรนะครับที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดนะครับมีประสิทธิภาพลดน้อยลงกับผู้ติดเชื้อสำหรับ การติดเชื้อที่กลายพันธุ์ในแอฟริกา โดยเฉพาะในแอฟริกาใต้ไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่มีอาการเล็กๆน้อยๆตามรายงานของสื่อมวลชนที่อ้างอิงข้อมูลเบื้องต้นจากการทดลอง ในขณะที่โควัค นะครับซึ่งมีปัญหาหลายชาติรอไม่ไหวเบนเป้าหาซื้อวัคซีนโควิด -19 ด้วยตนเองแล้วนะครับ ด้วยเคสผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ <coughs> หลายประเทศนะต่างเอาตัวรอดนะครับรวมไปถึงฮอนดูรัส ต่างเบื่อหน่ายกับการรอคอยวัคซีนโควิด -19 ของโครงการโควัค ของสหประชาชาติพวกเขาจึงต้องหาทางออก นะครับด้วยตนเองโดยเบนเป้า จัดหาซื้อวัคซีนโควิด -19 ผ่านข้อตกลง โดยตรงกับบริษัทวัคซีนโควิด -19 นะจริงๆองค์กรนี้ก็เป็นองค์กรเพื่อที่จะเป็นองค์กรกลางนะครับให้กับ คนประเทศที่กำลังพัฒนานะครับตอนนี้ก็ไปไม่ไหวฮอนดูรัสก็ไปหาซื้อกันเองแล้ว ในขณะที่ ซาอุดิอาระเบียก็เซ็งกันเลยทีเดียวฮะปรากฏว่าประธานาธิบดีโจไบเดนจ่อถอนคำสั่งทรัมป์ปลดกบฏฮูตีพ้นบัญชีทำการก่อการร้ายหลังเลิกสนับสนุนสงครามเยเมน นะครับ สหรัฐมีความตั้งใจถอนชื่อกบฏฮูตีพ้นจากบัญชีดำกลุ่มก่อการร้ายจากที่เพิ่งแบ็คลิสต์ขบวนการเคลื่อนไหวกลุ่มนี้เพื่อตอบโต้วิกฤตนะครับด้านมนุษยธรรมในเยเมนกลับลำ หนึ่งในคำสั่งนาทีท้ายๆของรัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ถูกวิจารณ์อย่างกว้างขวาง การเคลื่อนไหว ที่ยืนยันโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับมีขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศหยุดสนับสนุนปฏิบัติการทางการทหารที่นำโดยซาอุดิอาระเบียในเยเมนที่ถูกมองอย่างกว้างขวางว่าเป็นสงครามนะครับตัวแทนระหว่างซาอุดิอาระเบียและอิหร่านนะครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางเหตุการณ์ในพม่าปรากฏว่าอดีตพันธมิตรของซูจีนะครับรับตำแหน่งรัฐมนตรีชุดของรัฐบาลรัฐประหารของสหรัฐอเมริกาของพม่านะครับ วัคซีนโควิด -19 รัสเซียก็ได้ไฟเขียวใช้ฉุกเฉินในเมียนมาเช่นกันนะครับสำนักข่าวเอเจนซี่สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าอดีตสมาชิกของพรรค NLD ชื่อว่าเต็กเต็กข่ายนะครับที่ถูกขับออกจากพรรคเมื่อปีที่แล้วประกาศนะว่าเธอไม่ใช่ผู้ทรยศต่อชาตินะครับหลังจากรับปากกองทัพพม่าเข้าร่วมคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลชุดใหม่ สื่อรัสเซียรายงานเมียนมากลายเป็นชาติที่ 21 ของโลกอนุญาตใช้วัคซีนสปุตนิกของรัสเซียนะครับในยามฉุกเฉิน นี่คือเหตุการณ์ในพม่าซึ่งพม่าก็มีการชุมนุมประท้วงติดต่อกันมาหลายวันแล้วนะครับ ในขณะผู้บัญชาการของสหรัฐอเมริกาไม่ตัดความเป็นไปได้นะครับสงครามนิวเคลียร์ระหว่างจีนหรือรัสเซีย ผู้บัญชาการกองบัญชาการยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาเตือนสงครามนิวเคลียร์กับรัสเซียหรือจีนมีความเป็นไปได้อย่างแท้จริง โดยชี้ถึงพฤติกรรมแน่นอนไม่ได้ของสองคู่อริของอเมริกันนะพลเอกชาร์ตริชาร์ด นะครับผู้บัญชาการ กองบัญชาการยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาเรียกร้องกองทัพและพวกผู้นำรัฐบาลกลางทบทวนใหม่ เกี่ยวกับแนวทางป้องกันการปราบปรามการเคลื่อนไหวก้าวร้าวจากสองชาติคู่อริจากจีนและรัสเซียในนั้นก็รวมถึงความเป็นไปได้อย่างแท้จริงของสงครามนิวเคลียร์เป็นบทวิเคราะห์ จริงๆแล้วประเทศที่จะพยายามก่อสงครามนิวเคลียร์เนี่ยก็คงเป็นสหรัฐอเมริกาประเทศที่มีนิวเคลียร์เป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือรัสเซียอันดับ2คือสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ คนหลายชาติพันธุ์ชุมนุมประท้วง2วันติดต่อในพม่าชู3นิ้วเลียนแบบประเทศไทยประท้วงการต้านการรัฐประหาร ประชาชนหลายพันคนเดินชุมนุมประท้วงชู3นิ้วนะครับ ต่อต้านการรัฐประหารในย่างกุ้งนะครับในขณะที่มาตรการตัดอินเทอร์เน็ตล้มเหลว ในความพยายาม สยบความโกรธเกรี้ยวของผู้คน ต่อกรณีที่กองทัพเข้ายึดอำนาจขององซานซูจีผู้นำ ที่มาจากการเลือกตั้งซึ่งก็ปรากฏว่าเกิดการต่อต้านเกิดขึ้นมีการจับกุมคนไป นะครับไม่ต่ำกว่า 20 คนที่เกิดขึ้นในประเทศพม่านะครับแล้วก็เป็นที่ฮือฮาอย่างมากฮะซึ่งพิธีกรเป็นกรรมการตัดสินของ Got Talent ชื่อดังฉลองครบรอบ 50 ปี โชว์ขาสวยนะครับเป๊ะในหุ่นชุดเซ็กซี่ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 นะฮะโควิดส่งออกเข้า EU ก็ตกเป็น 68% ครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าอเมนดา โฮเดนนะครับ หนึ่งในกรรมการตัดสินรายการ Got Talent นะครับชื่อดังกระชอนที่เรียกเสียงฮือฮาไปทั่วโลก ได้ถ่ายภาพอวดเรียวขาและหุ่นเป๊ะก่อนเข้าครบรอบวันเกิดอายุ 50 ปี นะครับหนังสือพิมพ์ The Sun นะครับรายงานว่าอเมนดาโฮเดนนะครับกรรมการตัดสินในรายการ Got Talent นะครับซึ่งกำลังมีอายุ 50 ปี แต่ดูเหมือนว่าการเวลาทำอะไร โฮเดนไม่ได้หลังเธอได้ใส่ชุดเซ็กซี่อวดเรือนร่างเรียวขางามนะครับท่อนล่างที่มีแต่กางเกง ชั้นในเคลวินคลายนะครับรองเท้าส้น สีดำดูสบายๆ match กับเสื้อแขนยาวเอวลอยกำลังโพสท่าโชว์หุ่นเป๊ะ ในบันไดที่เป็นบันไดเวียนอยู่ ซึ่งเธอเคยมีลูกแล้วนะก็ปรากฏว่าลูกเธอนั้นก็เสียชีวิต ซึ่ง ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะในสหรัฐอเมริกาเป็นเรื่องแปลกๆสำหรับรายการแบบนี้ที่เกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าสถานการณ์ในพม่าคุกรุ่นขึ้นแต่จนถึงขณะนี้ยังคงไม่สามารถดำเนินการอะไร กับรัฐบาลประหารพม่าได้มีการไปร้อง EU มีพระออกมาเคลื่อนไหว นะครับสถานการณ์โควิด -19 ยังคงหนักอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้โครงการโคเวกนะครับซึ่งปรากฏว่า เป็นโครงการที่จะให้วัคซีนทัดเทียมกันนะฮะก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะวัคซีนไม่เพียงพอ ประเทศต่างๆต้องแย่งชิงกันเองฮอนดูรัสต้องไปขอเองไปซื้อเองไปเร่งดำเนินการเอง นะครับสำหรับวัคซีนโควิด -19 ปัญหาในตะวันออกกลางหลังจากที่เริ่มประสานกันได้คราวนี้พอโจไบเดนเข้ามาโจไบเดนก็ใช้หลักการแบ่งแยกและปกครองในตะวันออกกลางอีกรอบหนึ่ง ความขัดแย้งในตะวันออกกลางก็กำลังกลับมาประทุอีกรอบหนึ่งหลังจากที่มีการตกลงกันได้ระหว่างกลุ่มกบฏแล้วก็ กลุ่มประเทศที่เกิดความขัดแย้งกันเอง นะครับโดยภาพรวม นะครับสถานการณ์โควิด -19 ยังคงหนักนะฮะยอดคนตายเกินกว่า110ล้านคนเข้าไปแล้ว ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับในเชิงงานสังเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพม่าจนถึงขณะนี้ยังคงไม่สามารถจะดำเนินการอะไร นะครับกับรัฐบาลของพม่าได้นะครับองค์การสหประชาชาติสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปและอาเซียน ที่บอกว่าจะมีการเคลื่อนไหวนะครับองค์การสหประชาชาติหรือ UN ก็บอกว่าจะมีมาตรการอื่นใดจะขอให้ดำเนินการกดดันพม่าโน่นนี่นั่น ประเทศในอาเซียนก็บอกว่าจะมีการประชุมกันนะไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการประชุมฮะและมาตรการอื่นใดก็ยังไม่เกิดขึ้น พม่าตอนนี้ก็มีการจัดตั้งรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยฮะ <coughs> พวกขององซานซูจีอยู่พรรคเดียวกันตอนนี้ก็ไปเข้าร่วมกับรัฐบาลของพม่า สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นในประเทศพม่าฮะการชุมนุมที่เกิดขึ้นก็ยึดหลักของประเทศไทยฮะไปต่อต้านที่สถานทูตไทยนะไปที่บริเวณในพม่าก็เกิดการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้น แต่ภาพรวมทหารพม่ายังอยู่ได้ดียาก นี่เชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนไปแล้วนะครับว่ายาก ที่จะไปดำเนินการกับพม่าในขณะที่เชิงสังเคราะห์เช่นกันสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะโจไบเดนมาปุ๊บใช้หลักการแบ่งแยกและปกครองในตะวันออกกลางทันที ก่อนหน้านี้โจไบเดนบอกว่าจะเข้าทำการแทรกแซงกิจการภายในและกดดันรัฐบาลของ ทหาร มินอองไลน์แต่ปรากฏว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถทำอะไร กับทหารของพม่าที่ยึดอำนาจในประเทศพม่าได้เลยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะเข้าใจการต่างประเทศก็เข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น